ย้อนเส้นทางรักมิ้นท์ I Roam Alone ก่อนสะบั้นรักก่อนวันวิวาห์ หลายคนช็อกหนักมาก เมื่อมิ้นท์ I Roam Alone ยูทูบเบอร์สาวชื่อดัง ประกาศเลิกรากับแฟนหนุ่มชาวต่างชาติ หลังถูกขอแต่งงานไป โดยเผยว่า สวัสดีค่ะทุกคน มิ้นท์มีเรื่องจะบอกนะ ตอนนี้มิ้นท์กับโจแยกทางกันแล้วนะคะ ด้วยปัญหาหลายๆอย่าง จริงๆไม่มีใครอยากให้จบแบบนี้เลยแต่เราอยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขอีกแล้วเลย ดีกว่าที่ต่างคนต่างแยกไปใช้ชีวิตของตัวเองค่ะ จริงๆการเปลี่ยนแปลงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แค่เราจะรับมือกันยังไงในวันที่มีการเปลี่ยนแปลงมาถึง ยังดีนะที่เรายังมีครอบครัว มีเพื่อน มีพี่ๆน้องๆที่ยังอยู่กับมิ้นท์ อยู่ไปด้วยกันนานๆนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ มิ้นท์จัดการความรู้สึกได้สะอาดเอี่ยมมากเลยครั้งนี้ เพราะเราเต็มที่แล้ว ไม่มีอะไรติดค้าง และไม่มีอะไรเสียดายเลยค่ะสำหรับเส้นทางความรักของทั้งคู่ พวกเขาเคยออกมาเปิดใจผ่านทางช่อง YouTube รักแรกพบแต่งงานมีลูกยังไงดี เจอกันครั้งแรกที่หน้าร้านกาแฟที่ซาอุดิอาระเบีย สาวมิ้นยอมรับว่าเจอครั้งแรกก็รู้สึกว่าเขาหล่อ แฟนหนุ่มเล่าว่าตอนนั้นจะจองตั๋วไปอาเซอร์ไบจานที่นั่งเต็มหมด โทรหาสายการบินก็ไม่มีที่เหลือ เลยใช้วีซ่าซาอุที่มี ตัดสินใจบินไปลงที่เมืองเจดดา ติดต่อโฮสต์เขาบอกว่าจะพาไปแคมป์กับนักเดินทางผู้หญิงอีกคน ซึ่งยอมรับว่าตนเป็นคนจีบสาวมิ้นก่อน เจอครั้งแรกรู้สึกว่าเธอน่ารัก น่าประทับใจที่ผู้หญิงเอเชียมาเที่ยวซาอุดิอาระเบียคนเดียว น่าประหลาดใจและน่าสนใจ มีเวลาดีๆ บทสนทนาดีๆกลางทะเลทราย เลยรู้สึกว่านี่แหละใช่เลย